ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเป็นพ่อครัวหัวป่า พ่อครัวหัวป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้ก็ไปซื้อพวกหัวปลาแซลมอนนะมา เพราะว่าตัวมันแพงเหลือเกิน <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องกินหัวมันนะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน ถ้าตัวมันอะแพงนะ ก็ต้องกินหัวมัน แต่ว่าเราจะเอาหัวปลาแซลมอนนะ นี่นะครับ หัวปลาแซลมอน แล้วก็โครง โครงกระดูกต่างๆ ของปลาแซลมอน หัวด้วยก็โครงด้วยนะ มาต้มยำ มาต้มยำใบมะขาม มาต้มยำใบมะขาม ระหว่างปลาแซลมอนกับใบมะขามนะ ใบมะขามนะครับ ก็จะมาทำให้ดูนะครับ อันนี้นะ ก็ปลาแซลมอน อันดับแรกนะ เราก็ใส่พริกเม็ดเข้าไปนะ พริกเม็ดเข้าไป พริกเม็ดเข้าไป มาต้มยำนะฮะ ก็เหมือนต้มยำทั่วๆ ไปนะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสนะ ผงชูรสนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผงชูรสถ้าขาดปุ๊บไม่อร่อยทันทีเลยนะ ผงชูรส เกลือนะฮะ แล้วก็น้ำปลานะฮะ น้ำปลา น้ำปลา แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือต้องใบมะขามอ่อนนะ ต้องมีใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดนะ อันนี้เป็นเครื่องครัวของบ้านเรานะ ถ้าขาดตัวนี้ความหอมมันจะไม่ได้นะ ต้องมีใบมะกรูด ใบมะกรูด ตะไคร้นะ แล้วก็กระเทียม หัวหอมเนี่ยอย่าขาดเลยนะครับ เพราะตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะ แล้วเราก็เอาปลาลงฮะ ให้น้ำให้เดือดนะ เอาต้มเครื่องให้เดือดเสร็จแล้วก็เอาปลาลง เห็นไหม ปลาลง ปลาลงนะ ก็ซื้อหัวซื้อโครงมันมา ก็เยอะอยู่คนกันนะ ก็หม้อใหญ่ๆ เนี่ยครับ ถ้าไปซื้อก็ประมาณสักพันกว่าบาท เกือบจะ 2,000 นะครับเนี่ย เพราะว่าเกือบครึ่ง เกือบเต็มหม้อเลยนะ น้ำด้วย โครงปลาด้วย หัวปลาด้วย ปลาแซลมอนนะ เฉพาะโครงกับหัวมันก็ตกไปหลายร้อยบาทเหมือนกันนะ ก็มาต้มยำ มาต้มยำนะ มาต้มยำแบบไทยๆ นะครับ ต้มยำแบบไทย แต่ว่าปลาเป็นปลานอก ปลาแซลมอนนะ แต่เรามาต้มยำแบบไทยๆ เราลองมาดูสิครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ต้มยำปลาแซลมอน สูตรเด็ด ต้มยำปลาแซลมอน สูตรเด็ด ทดสอบดูชิมก่อนนะ อันดับแรกต้องชิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่ อันนี้นิดหนึ่งน้ำมะขาม เพราะว่ามันจะทำให้เปรี้ยวๆนะ น้ำมะขามจะทำให้มันเปรี้ยว น้ำมะขามอ่อน น้ำมะขาม เพราะว่าเราใส่ใบมะขามอ่อนอย่างเดียวนะ ใบมะขามอ่อนอย่างเดียวความเปรี้ยวอาจจะไม่ได้นะครับ ก็จะใส่มะขามเข้าไป ให้มันเปรี้ยวนะ เพราะว่าความเปรี้ยวยังไม่ได้นะครับ ลองดูนะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ ใช้ได้แล้วครับ เยี่ยมแล้วครับ เยี่ยมแล้วครับ เยี่ยมแล้ว เยี่ยมเลย สุดยอด